และนี่ก็คือสถานที่จริงค่ะ หลุมพระศพที่ฝังร่างของอ๋องไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อทุกคนดูว่ามันอลังการงานสร้างมากแค่ไหน และนี่ก็คือหนึ่งในสมบัติของสุสานหลิวเฮ่อค่ะ ที่ใครต่างที่ได้มาเห็นเนี่ยก็ต้องตะลึง นอกจากเหรียญพวกนี้ก็ยังจะมีทองคำที่มีรูปทรงคล้ายกับกีบเท้าม้า 48 ชิ้นค่ะ ทองคำที่มีรูปทรงเป็นกรงเล็บกิเลนอีก 20 ชิ้น และก็ยังมีแผ่นทองอีก 20 ชิ้น และนี่ก็คือเงินอู่จูค่ะ ที่นั่งนับกันจนมือหงิก เงินทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักถึง 10 ตันค่ะ แล้วก็มีเหรียญอยู่ประมาณ 2 ล้านเหรียญ ซึ่งที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในสมัยโบราณเนี่ยเงินจำนวนนี้มีมูลค่าเท่ากับทองคำ 50 กิโลกรัมเลยทีเดียว นี่แค่ระดับโหนะคะ เสด็จขบวนออกไปไหนมาไหนทีเนี่ยอลังการเวอร์ ชีวิตของอ๋องหลิวเฮ่อหรูหรามากแค่ไหนทุกคนดูค่ะ ข้างหลังนี้นะคะเป็นแบบจำลองตำหนักของอ๋องหลิวเฮ่อค่ะ ถึงแม้ว่าเขาอะค่ะ จะไม่ได้เป็นจักรพรรดิแล้วจะถูกปลดไปแล้วก็ตาม และเป็นมีตำแหน่งแค่อ๋อง แต่เขาก็ใช้ชีวิตสุขสบาย มีสมบัติมีค่ามากมาย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเหมิงก็อยู่สถานที่จริงไห่คุนโหโบอู้กวานหรือพิพิธภัณฑ์ไห่คุนโหหลิวเฮ่อนั่นเอง โดยเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับไห่คุนโหหลิวเฮ่อจาก EP ก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้วจักรพรรดิที่ครองราชย์ได้ 27 วัน แต่เขากลับมีสมบัติมีค่ามากมายค่ะ และในพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะก็มีวัตถุสิ่งของที่ทำจากทองคำน้ำหนักรวมทั้งหมด 120 กิโลกรัมค่ะ ถือว่ามากกว่าทองคำทั้งหมดที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเคยขุดพบจากสุสานราชวงศ์ฮั่นในปัจจุบันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองหนานชางมณฑลเจียงซีค่ะ เดี๋ยวตามเหมิงเข้าไปดูพร้อมๆกันว่าข้างในเนี่ยนอกจากทองคำจะมีวัตถุสิ่งของอะไรที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีภาพวาดเหมือนของขงจื๊ออยู่ในนั้นด้วย หน้าตาจะเป็นยังไง จะเหมือนกับที่เราเคยเห็นไหม ตามไปดูพร้อมๆกันค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปแลกตั๋ว เหมิงซื้อเป็นตั๋วแบบ 75 หยวน มี 75 หยวนกับ 45 หยวน 75 หยวนเนี่ยมันจะมีรถบัส มินิบัส แล้วก็ เหมือนรถกอล์ฟอะพาเราเข้าไปในตัวพิพิธภัณฑ์ แต่ 45 หยวนเนี่ยก็คือต้องเดินเข้าไปเอง ซึ่งตอนนี้อากาศหนาวมาก เหมิงไม่เดินแน่นอน นี่好直接扫吗？好，谢谢。ซึ่งวันที่เหมิงมาเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างจะเยอะแน่นอน นี่ไงรถมาแล้ว มินิบัส ถ้าไม่ได้ซื้อแบบ 75 หยวนอะต้องเดินไปไกลมาก อาจจะมีประมาณโล 2 โลเลยอะถ้ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย หรือฤดูร้อน มันยังพอเดินได้ แต่อันเนี้ยมันหนาว แดดข้างนอกดูเหมือนมันจะร้อนใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ร้อนเลย มันหนาวมาก แดดไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่โชคดีที่ยังมีแดด
博物馆到了，下车带好随身物品，注意脚下安全。
ถึงแล้วนะทุกคน直接扫是吗？
请刷新二维码，请批次入园。
谢谢。และบุคคลที่ยืนอยู่ข้างหลังเหมิงนี้นะคะ เขาคือเจ้าของสุสานที่มีนามว่าไห่ฮุนโหลิวเฮอโดยอ๋องหลิวเฮ่อค่ะ เขามีเรื่องราวชีวิตที่ผ่านอะไรมามากมาย เขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นอ๋องจักรพรรดิซึ่งเขาเนี่ยดำรงตำแหน่งจักรพรรดิได้แค่ 27 วันเท่านั้น ถือว่าน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่นค่ะ และในเวลาเดียวกันค่ะ ตามบันทึกเนี่ยเขียนไว้ว่าไห่คุนโหหลิวเฮ่อหรืออ๋องหลิวเฮ่อเนี่ยเขาทำเรื่องที่เรียกว่าควางถังหรือภาษาไทยเนี่ยแปลออกมาแปลว่าเรื่องที่ไม่เข้าท่าเรื่องที่ไร้สาระไปทั้งหมด 1,127 ครั้ง ถ้าให้เฉลี่ยเป็นรายวันเนี่ยเท่ากับว่าทำเรื่องที่ไร้สาระไปทั้งหมด 47 ครั้ง และถ้าให้เฉลี่ยเป็นเวลาเนี่ยก็เท่ากับว่าทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว คนจดบันทึกเนี่ยก็ขยันเกิน เรื่องบางเรื่องเนี่ยเหมือนคิดว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูกันบ้างค่ะ เต้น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  ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตาประทับของอ๋องหลิวเฮ่อค่ะ รู้ได้ไงว่าเป็นของอ๋องหลิวเฮ่อก็เพราะว่า ตัวตาประทับอะค่ะเขาแกะสลักเป็นชื่อของ หลิวเฮ่อเลยสองพยางค์หลิวเฮ่อ ดังนั้นนักโบราณคดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปสืบเสาะหาเลยว่าสุสานแห่งนี้เนี่ยเป็นของใครกันแน่ เพราะว่าขอแค่มีตาประทับนี้ก็สามารถรู้ได้เลยว่าเจ้าของสุสานนี้คือใคร นั่นก็คือไห่คุณโหหลิวเฮ่อนั่นเอง นี่แค่ระดับโหนะคะ เสด็จขบวนออกไปไหนมาไหนทีเนี่ยอลังการเวอร์ ส่วนนี้ค่ะก็คือรถม้าที่ฝังไปพร้อมกับหลิวเฮ่อตามข้อมูลเนี่ยก็จะมีรถม้า 5 คันค่ะ แล้วก็รถม้าอีก 20 ตัวอยู่ข้างในสุสาน ซึ่งแน่นอนว่าม้าพวกนี้เนี่ยเป็นม้าตัวเป็นๆค่ะ แต่อันนี้เนี่ยคือเขาทำเป็นภาพจำลองเป็นโมเดลจำลองให้เราได้เห็นเท่านั้นเอง โดยก็น่าจะอิงจากเศษซากต่างๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยขบวนรถม้าเนี่ยก็คือตอนที่หลิวเฮ่อใช้ออกไปไหนมาไหนในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ แถมในห้องลงรถม้าเนี่ยยังไปเจอสิ่งของล้ำค่าอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือ หญิงตังหลูเป็นเครื่องประดับหัวของน้องม้าค่ะ เดี๋ยวเหมิงขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าอะไร โดยบนวัตถุชิ้นนี้ค่ะ ได้มีการแกะสลักภาพต่างๆ ไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรเอยเสือขาว แล้วก็พวกสัตว์ในตำนาน แถมยังมีรูปพระจันทร์ ในรูปพระจันทร์เนี่ยก็มีกระต่ายแล้วก็กบอยู่ในนั้นค่ะ ส่วนในรูปดวงอาทิตย์ก็จะมีอีกาสามขาวอยู่ในนั้นด้วย ถือว่าเป็นชิ้นงานที่มีเกรดแบบมากๆเลยค่ะ ชีวิตของอ๋องหลิวเฮ่อหรูหรามากแค่ไหนทุกคนดูค่ะ ข้างหลังนี้นะคะเป็นแบบจำลองตำหนักของอ๋องหลิวเฮ่อค่ะ เขาก็จะพักอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้ ถึงแม้ว่าเขาอะค่ะจะไม่ได้เป็นจักรพรรดิแล้วจะถูกปลดไปแล้วก็ตาม และเป็นมีตำแหน่งแค่อ๋อง แต่เขาก็ใช้ชีวิตสุขสบาย มีสมบัติมีค่ามากมาย ทุกคนพอจะเดาออกไหมคะว่าวัตถุที่อยู่ด้านหน้าเมืองนี้คืออะไร และนี่ก็คือเครื่องกลั่นน้ำที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปีค่ะ ด้านล่างเนี่ยมีหม้ออยู่1ใบ ซึ่งหม้อนี้ทำไว้สำหรับใส่น้ำ ส่วนถังที่อยู่ด้านบนนะคะไว้ใช้สำหรับใส่พวกของกิน ด้านบนสุดก็จะเป็นในส่วนของฝา หลังจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพวกเขาคาดการณ์ว่าเจ้าวัตถุชิ้นนี้น่าจะใช้สำหรับหมักเหล้าค่ะ สังเกตว่าตัวถังด้านล่างเนี่ยจะมีสายอยู่2สาย มันก็ไม่ใช่สายหรอกแต่ว่ามันเหมือนเป็นท่อออกมาสองข้าง ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คาดการณ์อีกค่ะว่าสายด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นทางน้ำไหลค่ะ ส่วนน้ำอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ไหลออกมาก็น่าจะเป็นเหล้านั่นเอง และนี่ก็คือหนึ่งในสมบัติของสุสานหลิวเฮ่อค่ะ ที่ใครต่างที่ได้มาเห็นเนี่ยก็ต้องตะลึง นี่เป็นเหรียญทองคำค่ะ ที่คนจีนเขาเรียกกันว่าจินปิ่งทำไมถึงเรียกว่าจินปิ่งจินเนี่ยแปลว่าทอง ปิ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนขนมกลมๆ หรือปิ่งการก็คือคุกกี้ คือมันมีรูปร่างที่คล้ายกับคุกกี้ค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าจินปิ่งหรือเรียกว่าทองคำคุกกี้นั่นเอง โดยเหรียญทองคำพวกนี้ค่ะ นักโบราณคดีเนี่ยขุดขึ้นมาได้นั้นมีจำนวนทั้งหมด 385 เหรียญค่ะ นอกจากเหรียญพวกนี้ก็ยังจะมีทองคำที่มีรูปทรงคล้ายกับกีบเท้าม้า 48 ชิ้นค่ะ ทองคำที่มีรูปทรงเป็นกรงเล็บกิเลนอีก 20 ชิ้น และก็ยังมีแผ่นทองอีก 20 ชิ้น ซึ่งวัตถุที่ทำจากทองคำเนี่ยพอมารวมๆกันแล้วมีน้ำหนักถึง 120 กิโลกรัม แล้วที่ว้าวไปกว่านั้นก็คือความบริสุทธิ์ของทองคำเหรียญพวกนี้ค่ะ มีมากกว่า 95% อีกด้วย นี่ก็เลยถือว่าเป็นการค้นพบทองคำที่มากที่สุดในบรรดาสุสานราชวงศ์ฮั่นที่ขุดพบเจอในณปัจจุบัน และนี่ก็คือเงินอู่จูค่ะ ที่นั่งนับกันจนมือหงิก และนี่ก็คือภาพถ่ายเงินอู่จูค่ะ ตอนที่นักโบราณคดีเนี่ยเข้าไปเจอกองที่สูงที่สุดเนี่ยวัดได้อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆค่ะ พอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ยนั่งนับกันจนมือหงิก เงินทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักถึง 10 ตันค่ะ แล้วก็มีเหรียญอยู่ประมาณ 2 ล้านเหรียญ ซึ่งที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในสมัยโบราณเนี่ยเงินจำนวนนี้มีมูลค่าเท่ากับทองคำ 50 กิโลกรัมเลยทีเดียว และเงินอู่จูเนี่ยก็ยังเป็นสกุลเงินที่ใช้กันมาอย่างยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนอีกด้วย นี่คือภาพวาดที่ทุกคนรอคอยค่ะ ภาพวาดของขงจื๊อ ซึ่งก็เป็นวัตถุล้ำค่าอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่ทางจีนเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์เช่นกัน และแน่นอนว่าแผ่นภาพวาดนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ก๊อปปี้จากฉบับจริงมาอีกที ทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะภาพถ่ายของจริงเนี่ยมันก็เก่าแล้วก็กรอบไปตามกาลเวลาแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะเห็นภาพจริงต้นฉบับค่ะ สามารถไปย้อนดูเอาใน EP ไห่ฮุนโหก่อนหน้านี้ได้ค่ะ ด้านบนสุดซ้ายมือเนี่ยก็คือขงจื้อที่เรารู้จักกันอย่างดีนั่นเอง ส่วนชายที่ยืนอยู่ข้างๆขงจื้อเนี่ยก็คือลูกศิษย์ของเขาที่ชื่อว่าเหยียนหุยค่ะ และ4คนที่เหลือด้านล่างเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของขงจื้อเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีเนี่ยต่างก็ต้องเกาหัวเลยก็เพราะว่าภาพวาดของขงจื้อในแต่ละยุคแต่ละสมัยอะค่ะ ภาพของขงจื้อล้วนแล้วมีรูปลักษณ์ที่อวบอ้วน แต่ภาพนี้เนี่ยขงจื้อกลับเป็นคนที่มีรูปลักษณะที่ผอมซะงั้น แถมภาพวาดชิ้นนี้ค่ะ ยังมีการเขียนสถานที่เกิดของขงจื้อ รวมถึงส่วนสูงแล้วก็ข้อมูลสำคัญของขงจื้อไว้อีกด้วย โดยท่านนำมาเทียบกับข้อมูลที่เคยบันทึกไว้เนี่ยแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยเหมือนคิดว่าที่จริงเนี่ยมันอาจจะมีบางสุสานที่มีของมีค่า มีทองคำเยอะกว่าไห่ฮุนโหก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าทำไมของไห่ฮุนโหเนี่ยเยอะสุดก็เป็นเพราะว่าของไห่ฮุนโหเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ไม่ได้ถูกขโมย ถึงแม้ว่าพวกโจรเนี่ยจะขุดเข้าไป แต่ว่าขุดเข้าไปไม่เจอสิ่งของล้ำค่าพวกนี้ มันก็เลยไม่แปลกค่ะที่ทำไมไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อเนี่ยเป็นสุสานหนึ่งเดียวค่ะที่มีทองคำเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเล่นเกมที่ราชวงศ์ฮั่นเขานิยมเล่นกัน อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆธนูนะ แต่มันไม่ใช่ธนู แล้วเหมือนเขาเล่นกันแบบว่าดวลว่าใครเอาอันนี้ใส่เข้าไปในนั้นได้ก็เป็นผู้ชนะ ส่วนคนแพ้ก็อาจจะตกลงกันว่าแพ้นายกินเหล้านะอะไรแบบนี้ ลองดูว่าจะแพ้หรือชนะ เดี๋ยวจะไปดูสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กับข้างในพิพิธภัณฑ์นั่นก็คือเป็นแบบจำลองของด้านในของตัว หลุมสุสานของอ๋องไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Let's go. 怎么卖这个？
烤肠6元，
要两个。
2根12，我扫你。
请出示付款码。
成都大拇指的烤肠哈，鲜牛奶奶茶哈。
收钱吧到账12元。
来个烤肠，哎，请你换一个就开了。好。
谢谢。哎，你好，还要个一杯奶茶，有没有那种没有果冻的？
请出示付款码。
好吧。
都是珍珠椰果。
收钱吧到账14元。
谢谢。
热奶茶哪边？
ซื้ออันนี้มาชานม ข้างในเหมือนมีเป็นพวกวุ้นมะพร้าวแล้วก็เฉาก๊วย ส่วนอันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกที่จีนอร่อยมาก ข้างใน ไส้กรอกจีนมีหลายแบบ อันนี้แบบนี้แป้งไม่ค่อยมี ส่วนมากจะเป็นเนื้อ น้ำหมู ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว หนาวมาก แต่ดีกว่าตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ คือหนาวจัดๆ หนาวแบบหนาวมือหงิก อันนี้กำลังจะเดินทางไป พิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งแต่ก็เป็นของไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อเหมือนกัน และตรงนี้ค่ะก็คือจุดต้นกำเนิดเลยที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยขุดพบเจอสุสานของตัวไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อที่เราได้เห็นทองมากมายมหาศาลเนี่ยก็คือขุดมาจากตรงบริเวณนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในนะคะก็จะเป็นสุสานของอ๋องหลิวเฮ่อทั้งหมดค่ะ ตอนแรกเหมิงไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
黄
แต่ของจริงคือใหญ่มาก
汉代中国人列侯铸钱军师铸钱中的专用。
ใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วก็ฮวงจุ้ยดีมาก
东文桥、明代、明。
ก็อย่างว่าเขาเป็นถึงกระทั่งระดับอ๋องระดับโหเคยเป็นจักรพรรดิมาก่อน เขาก็ต้องทำสุสานตัวเองให้มันแบบว่า เวอร์อลังการนิดนึง ดูบริเวณรอบๆ ใหญ่มากทุกคน ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมในพิพิธภัณฑ์เนี่ยถึงมีสิ่งของมีค่ามากมาย โอ้โห เนื้อที่กว้างขนาดนี้ ใส่อะไรได้เยอะแยะไปหมด ภายในค่ะใหญ่มากถือว่าใหญ่มากๆ ถ้าดูจากในกล้องเห็นไหม คนเนี่ยตัวเล็กไปเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า จะได้อธิบายได้ถูกว่า มุมไหนคืออะไร มุมไหนคืออะไร นี่ ใหญ่มาก ใหญ่อลังการมาก อันนี้คือสถานที่จริงนะคะที่ทางจีนเนี่ยเขาขุดพบเจอร่างของอ๋องไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อแต่ที่มันดู เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบบจำลองอีกทีนึงแต่ว่าสถานที่ก็คือสถานที่จริงๆอะคืออยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จำลองอิงจากอันเก่ามาให้เราได้เห็นว่าตรงนี้เนี่ย ใส่วางเป็นโลงพระศพ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้า ลงมาตึ๊ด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  นี่ก็จะเป็นพวก ใส่พวกเครื่องใช้ต่างๆ พวกของมีค่าวัตถุมีค่าทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ด้านรอบหมดเลย รถม้าก็จะอยู่ข้างหน้าทุกคนเห็นไหม รถม้าอยู่ด้านหน้า นี้ตรงนี้มีรูปของขงจื๊อ รูปวาดอันนี้คือเมื่อกี้นี้ที่พาไปดูคือภาพแบบก๊อปปี้ใช่ไหมอันนี้คือภาพวาดจริง แต่มันค่อนข้าง มัวไปหมดแล้ว แต่ยังไงก็ ไม่ใช่ที่เป็นรูปร่างอวบอ้วนอยู่ดี ก็คือเป็นรูปร่างที่สูงสง่า ผอม คนที่เคยฟัง EP ก่อนหน้านี้มาเนี่ยจะรู้ว่ามีพวกโจรเนี่ยเข้ามาขุด ก็คือจะมาขโมย สิ่งของมีค่าในสุสานแห่งนี้นะคะ ซึ่งเหมือนจะให้ดูว่าที่เขาขุดเนี่ยคือตรงบริเวณไหน ตรงบริเวณนี้ค่ะ คือเขาไม่รู้หรอกว่าด้านข้างเนี่ย ของมีค่ามากมายอยู่ตรงนี้ แต่เขาขุดไปเจอตรงนู้น เขารู้สึกว่ามันไม่มีอะไร เขาก็เลยไม่ได้ขุดต่อ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ ตรงนั้นคือหลุมศพของไห่ฮุนโหหลิวเฮ่อใช่ไหมคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะมีเป็นตัว หลุมที่ใส่ฝังพวกรถม้าต่างๆ และตรงนี้ก็คือที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบเศษซากม้า มึงพาทุกคนไปดูหลุมฝังพระศพของ พระชายาของไห่ฮุนโหค่ะ อยู่ด้านข้างนี่แหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ขุดออกมา อันนี้ไห่ฮุนโห พระชายาเขาอยู่ตรงนี้ นี่ หลิวเฮ่อฟูเหรินมู่ ถ้าขุดมาก็น่าจะเจอ ของมีค่าเช่นกัน เศษซากรถม้าค่ะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ อันนี้เขาจำลองมาให้ดู ดินทั้งหมดนี้นี่เป็นของจริงนะคะ ไม่ใช่เขา สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นดินจริงๆ ตอนนี้ออกมา ข้างนอกพิพิธภัณฑ์แล้ว ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่โตขนาดนี้มีสมบัติมากมายขนาดนี้ หลิวเฮ่อเนี่ยจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน คือจาก EP ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนเห็นหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มาสงสัยว่า เขาจะมีสมบัติมากมายขนาดนั้นได้ยังไง เขาเป็นแค่ จักรพรรดิที่ถูกปลดออกไป ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเขาก่อนที่จะมาเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขาเคยเป็นอ๋องมาก่อน ก่อนที่เขาจะมาเป็นจักรพรรดิพอเขาเป็นจักรพรรดิปุ๊บถึงแม้ว่าเขาจะถูกปลด แต่เขาก็ยังมาเป็นโห นั่นแสดงว่าสมบัติเนี่ยยังไงเขาก็มีอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พ่อของหลิวเค่อค่ะ เขาเป็นลูกรักของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ แล้วจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้เนี่ยก็คือเคยให้สมบัติมากมายกับพ่อเขาเอาไว้ค่ะ แล้วมันแน่นอนว่าสมบัติพวกนั้นมันจะต้องตกไปอยู่ที่ลูกชายของเขานั่นก็คือหลิวเฮ่อนั่นเองทำไมสมบัติถึงมากมายขนาดนี้ เป็นเพราะสาเหตุนี้เนี่ยแหละ อันนี้เราต้องนั่งรถกลับไปที่เดิม รถมาแล้ว แล้วเหมิงก็กำลังจะกลับเข้าไปในโรงแรมแล้ว ประวัติศาสตร์จีนไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะคะ ติดตามเหมิงไว้ คลิปหน้าเหมิงจะพาทุกคนไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้เลย สวัสดีค่ะ เย้